สวัสดีค่ะพบกับช่องแซ่บนัวครัวสาวสกลอีกแล้วนะคะมื้อนี้สาวสกลได้สตรอเบอรี่เนาะคืออยากผสมแห้งพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าบ่มีบักสมเลยอยู่ไกลบ้านก็หากินยากเนาะจ้ะก็เลยได้สตรอเบอรี่กับพริกเกลือเบิ่งพี่น้อง แจ่วพริกเกลือจักสิเข้ากันบ่เข้ากันแต่ว่าคืออยากแห้งก็เลยเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะมาจะกินนำกันเบิดถาดนี่พี่น้องเป็นเงินเกาหลีประมาณ15,000วอนเนาะถ้าเป็นเงินไทยก็สิประมาณ400กว่าบาทเนาะจ้ะได้หลายอยู่เด้เนาะเบิ่ง เต็มถาดบักใหญ่เลยเนาะจ้ะเก็บมาใหม่ๆจากสวนเลยเนาะจ้ะอยู่ใกล้ๆเนี่ยบ่าวอุดรเพิ่งถีบไปซื้อมาให้ถีบจักรยานไปซื้อมาให้เมื่อกี้เนาะกะ มากินนำกันพี่น้อง เพื่อนใหม่ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้า จังใดกับสาวสกลก็สิไปเยี่ยมไปยามคือเก่าเนาะจ้าสาแน่กะถาแน่เด้อจ้า มาจ้ากินนำกัน คืออยากแหวกแนวเนาะพี่น้อง สิแซ่บบ่ แซ่บๆหวาน ถ้าไปกินอยู่สวนก็จะแซ่บคักเนาะ มื้อนี้ฝนตกพี่น้อง อยู่เกาหลีฝนตก หวานหวาน ไปเก็บกินอยู่ต้นมันนี่คือสิแซ่บคักเนาะพี่น้อง สวนอยู่ใกล้ๆนี่เพิ่นบ่ได้เปิดให้ไปเก็บเนาะจ้ะคันเพิ่นเปิดให้เขาไปเก็บก็สิได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ บางคนเพิ่นสิมักอันจิ้มนมข้นเนาะแต่สาวสกลเคยลองกินบ้างแล้ว บ่แซ่บเท่านี้หรอกพี่น้อง อันนี้ใส่รสดีใส่อันพริกป่น น้ำตาล แล้วก็อัน ใส่เกลือแหน่จักหน่อยเนาะโอ้ย เข้ากันดีอยู่พี่น้อง สำหรับผู้มักเด้อผู้บ่มักก็ อาจจะ ว่าบ่แซ่บ <laughs> กินบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเนาะ ต้องฟ้าวไปซื้อมากินเพราะว่าอีกจักหน่อยมันสิวายแล้วเนาะจ้ะ ช่วงแรกๆที่สาวสกลไปซื้อน่ะ กล่องละ 20,000เดี๋ยวนี้มันก็เริ่มลดลงแล้วเนาะจ้ะ เริ่มลดราคาก็ลดลงไปแล้ว ออกใหม่ๆมันก็จะหน่วยใหญ่ เกรด A แต่เดี๋ยวนี้แถวบ้านเฮาก็ปลูกหลายแล้วเนาะจ้ะ ปลูกได้หลายแล้ว บ่อึดกินคือกันละบ้านเฮาหลายคือกันเนาะ ถ้าสาวสกลกลับไทยสาวสกลจะลองซื้อมาปลูกเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อได้มีสวนสตอคือเพิ่น <laughs> มันหวานฉ่ำๆเลยพี่น้อง แซ่บคัก ไคอยู่มันสวนสตออยู่ใกล้ๆ พี่น้อง ถีบจักรยานไปบึดเดียวเนาะ ไคอยู่มันยังมีสวนอันนี้อยู่ใกล้ๆ พอได้กินเนาะจ้ะ อยากยามใดก็ถีบจักรยานไปซื้อ แซ่บๆ มาจ้ะ มากินนำกันพี่น้อง เฮ็ดพริกเกลือแบบบ้านๆ เฮาโลด กินกับวาซาบิสิเข้ากันบ่คือพี่น้อง <laughs> มีวาซาบิอยู่เด้ แต่ว่าบ่กล้าเอามาลองกิน ย้านมันบ่เข้ากัน ได้หลายคักเด้อ ข้างในเพิ่นกินกันสิหมดแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าอันนั้นเด้พี่ แซ่บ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  พอแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ